Music Insight เปียโนสุดซึ้งลาย synth สุดซิ่ง กับ 5 เพลงเรียกน้ำตาของ ETC กำลังสำคัญของวงดนตรีระดับสุดยอดของ ETC คือคู่ขวัญเปียโน synth อย่างโซ่และบีที่ยืนหนึ่งในวงการมาร่วม 24 ปีแล้ว ลายดนตรีที่เกิดจากเสียงเปียโนและ synth สอดประสานเกิดเป็นดนตรีชั้นยอดโดยเฉพาะเพลงช้า เพลงช้าของ ETC มีความพิเศษกว่าวงอื่นๆก็ตรงจุดนี้ การทำงานของทั้งสองคน นอกจากความไพเราะยังมีความลึกล้ำแต่สื่อสารง่าย เรามีตัวอย่าง 5 เพลงกับลายเปียโนสุดซึ้งและ synth สุดซิ่งมาฝากกัน เธอคือใคร กับท่อน intro เปียโนสุดคลาสสิกด้วยทางคอร์ดแบบเดียวกันทำให้ได้ sound ที่ใหญ่ขึ้น 31 วินาทีกับ intro เพราะๆที่เต็มไปด้วยรสชาติดนตรีเข้มๆ ทุกคนฟังแล้วเข้าใจได้ง่าย เป็นเพลงที่ทำให้เราได้รู้จักเพลงช้าสไตล์ ETC และความพลิ้วไหวในการพรมโน้ตของพี่โซ เปลี่ยนเสียง intro สไตล์ electric Piano สวยงาม ที่มีลาย soft synth วิ่งพลิ้วๆอยู่ด้านหลัง คอยประกบให้ลาย Guitar ที่เสริมเข้ามา เมโลดี้เด่นชัดมากขึ้น แค่ท่อนขึ้น 13 วินาที ก็มีความน่าสนใจขนาดนี้ ในขณะที่ตัวเพลง คอร์ดผ่านที่คอยเชื่อมแต่ละคอร์ดแอบใส่โน้ตที่เป็น tension ให้คนฟังรู้สึกเหมือนจะขาดก่อนจะเกลี่ยให้ไพเราะ ในขณะที่ท่อนฮุกมีลาย synth คอยสอดประสานกับเสียงร้อง รายละเอียดในส่วนท่อนต่อต่างๆ ถ้าลองจับฟังดีๆ จะเห็นว่ามีเทคนิคเมโลดี้ที่หลากหลายมากตั้งแต่ต้นจนจบเพลง ใครนิยาม เพลงนี้พระเอกคือพี่บี เปียโนในเพลงเป็น intro คอร์ดสวยรองไว้ เพื่อให้เทคนิค Guitar harmonic ฟังดูเพราะเด่นมากขึ้น ในเพลงนี้เปียโนจะเล่นเสริมเมโลดี้โดยรวมของเพลง และหนึ่งในท่อนโซโล่ที่เจ๋งที่สุดท่อนหนึ่งถ้า Guitar มีท่อนโซโล่บาดใจ ลาย synth ของพี่บีก็เป็นแบบนั้น โดยการไล่โน้ตสไตล์ Dream Theater นอกจากนั้นท่อนจบยังสุดยอดมากๆ เข้าข้างตัวเองอีกแล้ว ความคลาสสิกของการใช้คอร์ดใน part เปียโน ที่ใช้ tension ในแต่ละคอร์ดได้อย่างยอดเยี่ยม ท่อนโซโล่ในสไตล์บัลลาด คอร์ดพวก minor 7 flat 5 tension ต่างๆ ตอกย้ำด้วยลาย synth lead ที่เลือกโน้ตได้อย่างลงตัว เป็นสไตล์ดนตรีแบบ ETC ที่ทุกคนชื่นชอบมาอย่างยาวนาน ความจริงเป็นสิ่งที่ตาย เพลงนี้เป็นเพลงที่โชว์การ modulate คอร์ดที่เนียนและซับซ้อน ทั้งคอร์ดและ harmony ของเปียโน sound synth ที่ประกอบอยู่ในเพลงที่มีโน้ตเท่ๆอยู่มากมาย โดยเฉพาะท่อนโซโล่อยากรู้ว่าเพลงช้าลายดนตรีโหดๆเป็นยังไง ลองฟังจากท่อนนี้ได้เลย ลายโซโล่เสียงสังเคราะห์ทั้งหมดแสบจัดจ้าน แต่ไม่เสียอรรถรสดนตรีแม้แต่น้อย นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ว่าคนที่ใช้เทคนิคทฤษฎีในการทำเพลงได้จริงเป็นอย่างไร
ความจริงเป็นสิ่งที่ตาย
นี่คือวง Keyboard คู่ที่สร้างแรงบันดาลใจ และทำให้มือ Keyboard ในยุคหลัง ได้เรียนรู้การใช้ทั้งเทคนิค และรู้หน้าที่ของการเล่น Keyboard ที่ดีในวงอีกด้วย